สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดวงความรัก ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานของไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของไพ่ Queen of Cup เป็นพลังงานของไพ่ความเอาใจใส่การดูแล และเอาใจใส่ในตัวคุณเอง ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณค่านะ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุน คอยสนับสนุนกับคนที่คุณรักนะครับ มีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมันเหมือนกับการที่รอคอยใครสักคนหนึ่งที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ในความรู้สึก มันเหมือนยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความคิดของคุณไม่ได้ก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสเป็นไพ่แห่งการกลับมารักตัวเอง หรือการกลับมาเห็นคุณค่าในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ห่วงใยในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลเขาห่วงใยเขาเหมือนแม่ดูแลลูกนะครับ มีพลังงานไพ่9เหรียญโสดสวยรวยรอในแบบของคุณความเป็นอิสระนะเป็นไพ่ของความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าในตัวของคุณเอง Judgment เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นหรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณหรือการมองเห็นในสิ่งที่เป็นความจริงและความเป็นไปในตัวของคุณเอง หรือเป็นพลังงานการที่หลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งเพื่อเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ มีพลังงานของไพ่ Judgment เนี่ยคือคนที่ทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะครับ มีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งความสำเร็จ ชื่อเสียงความโดดเด่นในตัวคุณเอง หรือการที่คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวคุณเอง ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าของคุณนะ มีพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันหรือไม่ได้รับพอๆกันนะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่มีคนที่เอาใจใส่หรือคนที่ให้อยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทนะครับ มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบ ความจริงความชัดเจนการกลับเข้ามาเคลียร์ใจหรือการยอมรับกับความเป็นจริง และความเป็นไปในปัจจุบันของคุณอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใด ปัญหาจะเข้ามาสักเพียงเท่าใด ก็คลี่คลายปัญหาด้วยความชัดเจนของคุณนะมีพลังงานของไพ่10ดาบความทิ่มแทงความเจ็บปวดในความรู้สึกยังมีความรู้สึกที่เจ็บปวดกับการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเรานะครับ เป็นพลังงานของไพ่6 8ถ้วยนะเป็นพลังงานการที่เดินหันหลังออกมากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เติมเต็มให้กับเขาเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมาในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมานะในตอนนี้เหมือนกับการที่เราเดินหันหลังให้กับความรู้สึกกับสิ่งที่คนคนหนึ่งไม่แคร์ในความรู้สึกไม่แคร์ในหัวใจของเรา Eight of Wands การเริ่มต้นที่ดีในตัวคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในความคิดของคุณนะเป็นไพ่แห่งการที่เริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีนะครับมีพลังงานของไพ่อยากรู้และอยากรู้มากขึ้นในตอนนี้ของคุณการค้นพบการสอบถามความแปลกใจในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณการกลับมาค้นหาในความรู้สึกที่แท้จริงในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่ในการที่มีสิ่งที่จะต้องเลือกเส้นทางที่เลือกคุณจะทำความเข้าใจกับเส้นทางที่คุณเลือกและคุณจะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่ในนอร์ดิสเป็นพลังงานการ ความต้องการการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นด้วยตัวของคุณเองความมุ่งมั่นความอดทนความตั้งใจที่จะเอาชัยชนะในตัวของคุณเองดวงความรักของชาวธาตุไฟเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสนะครับมีพลังงานของไพ่คนที่เข้ามาเหมือนเป็นพลังงานของไพ่ The Empress ท่านชายจะได้พบเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนคอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนกับคุณก็ได้นะอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายดูแลคุณห่วงใยคุณคอยให้คำปรึกษาแก่คุณก็ได้นะหรือคอยให้กำลังใจในวันที่คุณทุกข์ในวันที่คุณเศร้าในวันที่คุณเสียใจมีคนคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างคุณในวันที่คุณเสียใจหรือมีความสุขเขาก็ยังอยู่เคียงข้างคุณนะเหมือนมีพลังงานของไพ่พรหมลิขิตหรือการที่บุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่คุ้นเคยคนที่เข้าใจในหัวอกเดียวกันก็ได้นะหรือคนที่เคยผิดหวังหรือคนที่เคยเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่คุณสำหรับบางท่านอาจจะมีพลังงานของไพ่ดีแฮงแมนเนี่ยมันยังมีการที่ยังมีปัญหาความไม่เข้าใจหรือการที่ยังรอคอยใครสักคนหนึ่งที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ในความรู้สึกสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาห่วงใยดูแลและเอาใจใส่คุณนะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟมีพลังงานของไพ่3ถ้วยนะครับเป็นพลังงานของไพ่ Third Party หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่5ถ้วยความเสียใจถ้วยที่มันลงไปแล้วก็คือความรู้สึกที่มันเสียใจกับการกระทำความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงย้อนกลับคืนมาไม่ได้ความรู้สึกที่แตกหักพังกันออกมาถ้วยที่ยังไม่ลงก็คือความรู้สึกก็คือการเอากลับมาเอาใจใส่ในตัวของคุณเองการกลับมาดูแลในตัวของคุณเองมากขึ้นจัดติดกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือคำมั่นคำสัญญาที่คนคนหนึ่งผิดคำมั่นคำสัญญาที่ให้ไว้แก่คุณก็ได้นะหรือมีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่เขาเคยให้กับคุณหรือมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดมีพลังงานไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีของคนเก่าๆของคนเดิมๆที่อยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานของความทุ่มเทหรือการแข่งขันในหน้าที่การงานของคุณคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวของคุณสูงนะมีการปิดกั้นหรือการบล็อกการติดต่อกันไปก็ได้นะครับมีพลังงานของการติดต่อการสื่อสารในลึกๆแล้วมีคนที่อยากติดต่อพูดคุยกับคุณแต่มันเหมือนการที่คุณกับเขาได้ปิดกั้นการติดต่อการสื่อสารกันไปก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเข้มแข็งได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้การสื่อสารได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านองค์กรต่างประเทศก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Two of Cups เป็นไพ่ของความรู้สึกที่อยากมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งมีคนที่ยังรักคุณอยู่มีคนที่ยังคิดถึงคุณมากความรู้สึกดีๆที่ยังอยากกลับมาเป็นดังเดิมก็ได้นะความรู้สึกที่อบอุ่นต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นถ้วยแห่งความรู้สึกต่างฝ่ายต่างแสดงออกถึงความรักที่ดีให้แก่กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักระหว่างคุณกับเขาโอกาสที่การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวคุณเองการเอาใจใส่ในตัวคุณเองความพยายามความประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายคุณที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วก็ได้หรือคนคนนี้อาจที่จะวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้ความทุ่มเทความพยายามหรือการที่มีคนทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณก็ได้นะสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตความมั่นคงด้วยกันมีคนที่อยากกลับมามั่นคงมีคนที่อยากกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานการเดินหน้าคนที่ห่างกันไปหรือคนที่ต่างกันโดยระยะทางตอนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังคิดถึงคุณอยู่เขายังลืมคุณไม่ได้เป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์เศร้าเสียใจในตอนนี้มีคนที่รู้ถึงความพลัดพรากมีคนที่รู้ถึงความผิดหวังในตอนนี้ของเขาแล้วก็ได้นะในทุกทางเดินในทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความผิดหวังแต่คุณจะอยู่กับความเป็นจริงในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวมาเยอะคุณเป็นคนที่เข้มแข็งในตัวคุณเองเป็นพลังงานการเดินหันหลังหรือการถอยออกมาหรือการที่เราดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะมีพลังงานการที่เรากลับมารักตัวเองมากขึ้น เรามานิ่งในตัวของเราเองมากขึ้นแล้วก็ได้นะในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่ดูแลตัวเองมาได้มากขึ้นนะมีพลังงานของไพ่ Eight of Wands มีพลังงานของไพ่ Knight of Swords คนที่มีอีโก้หรือคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากคนที่เจ้าอารมณ์หรือคนที่ใจร้อนหรือคนที่เป็นพลังงานของไพ่ทหารตำรวจก็ได้นะหรือคนที่เป็นพลังงานการวนกลับหรือการหวนคืน Justice ชาวตุลลัคนาตุลคนที่ทำงานเกี่ยวด้านการกฎหมายก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่เพ Knight of Wands คนคนนี้อาจเป็นพลังงานการเดินทางกลับมาหาคุณหรือคนคนหนึ่งที่มีความตั้งใจมีความทุ่มเทอยากกลับมาเหมือนไฟที่ร้อนแรงเหมือนความรุ่มร้อนในตัวของเขาเขาอยากที่จะกลับเข้ามาเขากลัวที่จะเสียโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปเขาอยากติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ ดวงความรักช่วงนี้อาจจะมีพลังงานการที่ได้พบเจอกับคนที่ห่วงใยคุณหรือการที่มีคนที่มีเสน่ห์ก็ได้นะหรือคุณอาจจะไปแอบชอบเขาก็ได้นะในตอนนี้เหมือนกับการที่คุณได้ศึกษาหรือการที่คุณได้เริ่มพูดคุยกับเขาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะเป็นพลังงานความอบอุ่นเป็นพลังงานความเติมเต็มเป็นพลังงานการที่ชัดเจนซึ่งกันและกันนะอาจที่จะดูถึงสถานะของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นพลังงานของการที่คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันเป็นความเข้าใจเป็นความห่วงใยเป็นการที่มีทัศนคติที่ตรงกันหรือความคิดแนวทางเดียวกันก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นพลังงานการพบเจอคนที่ใช่พบเจอคู่คนที่รู้ใจนะมีพลังงานของไพ่ความเครียดความกดดันหรือความคิดเยอะคิดมากหรือคนคนหนึ่งที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับมีพลังงานของไพ่10ถ้วยความอบอุ่นความเติมเต็มมีคนที่อยากพูดคุยถึงเรื่องอนาคตความเป็นครอบเป็นครัวกับคุณนะมีพลังงานของไพ่ชาวกันลัคนากันเป็นแสงตะเกียงแห่งการนำทางหรือการกลับมามีสติในตัวของคุณเองนะทุกสิ่งทุกอย่างการมีสติแล้วคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีกับชีวิตของคุณไปได้หรือมีพลังงานการที่คุณไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอาจที่จะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะอยากเข้ามาสานสัมพันธ์ในความรักในความสัมพันธ์ Knight of Swords การฝ่าฟันหรือการเดินทางในช่วงนี้อาจจะต้องระวังพลังงานของความใจร้อนความวู่วามนะครับมีพลังงานของไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะ หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเทกับปัญหาความทุกข์ความเสียใจ ความผิดหวังลงสายน้ำไปแล้วก็ได้นะ The Star เนี่ยคือออร่าแห่งความสุขความสดใสความมีเสน่ห์ความโดดเด่นดวงดาวที่มันเหมือนกับความรู้สึกที่จักรวาลหรือการนำทางดึงดูดให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Six of Cups สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่คนเก่าๆคนเดิมๆแอบหึงแอบหวงหรือคนเก่าๆคนเดิมๆที่คิดเยอะคิดมากเสียดายโอกาสในวันนั้นที่เขาทำโอกาสหรือความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปก็ได้ มีคนที่เฝ้ารอมีคนที่รอคอย ให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเป็นพลังงานของไพ่ Queen of Wands ด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ได้นะสำหรับบางท่านอาจจะมีพลังงานการที่พบเจอกับคนเก่าๆได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจสำหรับบางท่านอาจที่จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ The Chariot นะครับมีพลังงานของไพ่ปัญหาความขัดแย้ง ความวุ่นวาย มีคนที่เอาปัญหาความวุ่นวายเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีพลังงานการที่ในช่วงนี้อาจจะแก้ไขกับปัญหาในเรื่องงานของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ The Fool การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ความเป็นอิสระทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคุณอาจจะเป็นอิสระอยากทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจ หรือมีพลังงานการที่มีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน ออนไลน์ก็ได้นะหรือการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านฟรีแลนซ์งานบันเทิงได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตรคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคนที่เอาใจใส่ คนที่ห่วงใยคนที่ดูแลคุณ King of Coin เป็นพลังงานของไพ่ King เนี่ยคือคนที่เอาเข้ามาเปย์คุณหรือการที่ support ในเรื่องการเงินกับคุณก็ได้9เหรียญมีพลังงานของไพ่ Judgment เป็นพลังงานของไพ่โชคชะตาหรือพรหมลิขิตบุญนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันคู่คนที่คุ้นเคย คนที่เข้าใจ คนที่ห่วงใยคุณคนที่เหมือนกับการที่พบเจอกันในครั้งแรก เหมือนการที่คุณกับเขาได้พูดคุยแล้วเข้าใจ ในสิ่งที่คุณกับเขาพูดคุยกันก็ได้นะ เหมือนกับการที่ได้เริ่มต้นพบเจอความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการที่ได้พบเจอกับคนที่ใช่พบเจอกับคนที่เข้าใจ พบเจอคนที่รู้ใจนะครับ ของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ ในแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ของ6เหรียญนะ6เหรียญคือพลังงานของไพ่ความช่วยเหลือการดูแลความห่วงใยหรือมีพลังงานของไพ่ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลกับคุณก็ได้นะหรือมีพลังงานการที่มีคนเข้ามาเหมือนความเท่าเทียมความยุติธรรมการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะมีพลังงานของไพ่ The Hermit นะครับเป็นพลังงานของไพ่การกลับมาคิดหรือการกลับมาคิดทบทวนเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเสียใจกับเรื่องความรักหรือการผิดหวังในเรื่องความรักมาคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครในความรักในความสัมพันธ์คุณไม่รีบร้อนแล้วในตอนนี้เปื่อนคุณอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในตัวคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่ The Sun ความอบอุ่นความสมหวังความสำเร็จหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณหัวเราะได้ทำให้คุณมีความอบอุ่นและมีเป้าหมายเดียวกับเขาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ The Emperor The Empress เป็นคนที่เกื้อกูลกันเป็นคนที่อยากจะเอาใจใส่ดูแลห่วงใยคุณในทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคู่คนที่เท่าเทียมเป็นคู่คนที่เหมือนเข้าใจนะมีพลังงานของไพ่ 2ไม้เท้านะครับเป็นไพ่พลังงานการวางแบบแผนการวางเป้าหมายระหว่างคุณกับเขา Knight of Cups เป็นพลังงานของไพ่การพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนการพบเจอมันเหมือนการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันมันเหมือนกับการที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหรือเป็นพลังงานของไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆที่ยังตัดคุณไม่ขาดหรือมีพลังงานของไพ่คำขอโทษของคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของไพ่พระในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้มีพลังงานของไพ่ Page of Cups เป็นพลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับมีพลังงานของไพ่ในตอนนี้เหมือนกับการที่คนเก่าๆคนเดิมๆรู้ถึงผลแห่งการกระทำรู้สึกผิดหรือเป็นพลังงานของไพ่ความทุกข์ใจทรมานใจในวันที่ไม่มีคุณที่คอยเคียงข้างมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งคนที่คอยช่วยเหลือคนที่คอยเอาใจใส่คนที่เท่าเทียมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับมีพลังงานไพ่ในตอนที่ เหมือนมีการเริ่มต้นที่ดีระหว่างคุณกับเขานะขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำนะครับ King of Swords ราชาถือดาบราชาแห่งสายลมนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณสูง เป็นไพ่แห่งการที่ผ่านอะไรมาเยอะความเข้มแข็งความอดทน คุณเป็นคนที่เผชิญหน้าทุกปัญหา เป็นคนที่แก้ไขกับทุกเรื่องราวและปัญหาในตัวของคุณนะครับ คนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณพร้อมที่จะปกป้อง คุณพร้อมที่จะดูแลกับคนคนหนึ่งนะ หรือการที่เราเคยพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดหรือการที่โดนเขากระทำร้ายจิตใจมาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่อง ความดื้อความรั้นหรือความเอาแต่ใจ มีคนที่อยากทักทายกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีคนที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่ The Emperor The Empress นะ เป็นพลังงานไพ่คนที่เหมือนเข้าใจกันนะ เป็น Wheel of Fortune วันเวลา เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะ มีคนที่อยากเข้ามาร่วมใช้วันเวลากับคุณ มีเป้าหมายเดียวคุณ เขาอยากอยู่กับคุณในทุกๆวัน ในทุกวันที่เป็นปัจจุบันนะครับ หรือโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยน คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรากงล้อแห่งวันเวลานำพาพบเจอคู่คนที่เกื้อกูลนะมีพลังงานไพ่สองดาบการปิดกั้นการมีกำแพง การลังเลการตัดสินใจหรือการที่คุณอาจจะลังเลกับการที่มีคนคนหนึ่งหรือการที่กลับเข้ามาขอโอกาสหรือการขอคืนดี เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผิดหรือการที่เคยเจ็บมามากก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความเสียใจ Eight of Wands มีไพ่ของความมั่นคง The Tower คนที่เกิดวันอังคาร การจับได้การโป๊ะแตกสิ่งที่แตกหักพังไปแล้ว มันก็คงกลับคืนมาไม่ได้ในวันที่เราเดินตามเขา เขากลับไม่เคยหันกลับมามอง ไม่เคยหันกลับมาแคร์ในวันที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง ในวันที่เรานิ่งมากขึ้น มีคนที่จะเสียดาย มีคนที่เสียใจ ในวันที่ไม่มีคุณ มีคนที่รอคอยหกถ้วย อยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากกลับมาขอโทษหรือการกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นนะครับ มีพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิม อยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่า ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่ากับสิ่งที่ผ่านมาตอนนี้มีคนที่อยากกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ